สวีดัสสวัสดีนะครับ ผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเช้าแบบนี้โอ้โหตื่นมาก็ใครที่เป็นแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยโอ้โหตอนนี้ครับลุกเฮได้แล้วนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย here we go เรียบร้อยครับตัวแรกของแมนยูเนี่ยมาแล้วนะครับก็คือมาลาเซียนะครับตอนนี้เนี่ยมาลาเซียครับโอเคกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยครับเหลือแค่เซ็นสัญญาแค่นั้นนะครับมาแล้วครับตัวแรกนะครับฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับผู้สื่อข่าวเชียร์หนึ่งคนดังออกโรงยืนยันแล้วว่าไทเรนมาลาเซียครับบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้เหลือเพียงแค่รอเซ็นสัญญาค่าตัว 15 ล้านยูโรบวกกับ add-on อีก 2 ล้านยูโรเท่านั้นนะครับ ข่าวดีที่แฟนบอลปีศาจแดงรอคอยก็มาถึงสักทีครับเมื่อโรมาโน่เลยนะครับผู้สื่อข่าวคนดังเนี่ยออกโรงยืนยันแล้วว่ามาลาเซียเนี่ยเตรียมเซ็นสัญญาเป็นนักเตะใหม่รายแรกของกุนซืออย่างเอริกเทนฮากเรียบร้อยนะครับทัพปีศาจแดงครับบรรลุข้อตกลงกับทางเฟเยนูสนะผมคว้าตัวกองหลังวัย 22 ปีในราคา 15 ล้านยูโรบวก add-on อีก 2 ล้านยูโรครับก่อนที่โรมาโน่เนี่ยจะออกโรงนะมายืนยันว่ามาลาเซียเนี่ยตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางยอดทีมแห่งพรีเมียร์ลีกอย่างแมนยูได้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะฮะเรียกกันว่ายอดทีมเลยนะครับขณะที่รายงานข่าวจากเดวิดออสตินครับอีกหนึ่งสื่อเชื่อถือได้นะจากเดียแอตแลนติกครับก็ยืนยันไปในทิศทางเดียวกันโดยระบุว่าจะเป็นการเซ็นสัญญา 4 ปีมีออปชั่นขยายเพิ่มได้อีก 1 ปีและจะเข้ารับการตรวจร่างกายในสุดสัปดาห์นี้สำหรับมาลาเซียนะครับทั้งนี้แบ็กซ้ายอนาคตไกลเนี่ยลงเล่นไปแล้วทั้งสิ้นเนี่ย54 เกมให้กับสโมสรและทีมชาติเมื่อซีซั่นก่อนและเกือบย้ายไปที่โอลิมปิกลียงก่อนที่แมนยูเนี่ยจะไปปาดหน้าคว้าตัวมาร่วมทัพนะโอ้โห สุดจัดประหลัดบอก ปาดหน้ามาก่อนเลยนะสำหรับมาลาเซียที่จะมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครั้งนี้สำหรับพิทบูนะครับผมฉายาของเขาคือพิทบูสำหรับมาลาเซียนะครับมาดูว่าจะเป็นยังไงครับมาเล่นพรีเมียร์ลีกแล้วจะเป็นยังไงไปแย่งตำแหน่งเลยกับลุคชอแล้วก็อเล็กซ์เตเลสครับมาดูว่าจะเป็นยังไงสำหรับไทเรนมาลาเซียตอนนี้มาแล้ว here we go เรียบร้อยครับตัวแรกดีลจบแล้วครับสำหรับไทเรนมาลาเซียกับเอริกเทนฮากครับยืดเยื้อมานานเดี๋ยวต้องมารอดูดีลของเฟรงกี้เดยองกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงยินดีด้วยสำหรับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้ก็สุขสมหวังเรียบร้อยแล้วนะครับได้ตัวแรกมาแล้วนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเช้าครับสวัสดีครับ